แจกสูตรเทรดปั้นพอร์ต หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มือใหม่ทุนน้อยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับโหเสียดายครับโดนไป สองพัน นะครับดันไปจังหวะที่ผมมั่นใจนะแต่ดันไม่รอดนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมจะไม่เล่นคู่นี้แล้วนะเพื่อนๆค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะหนึ่งวิสุดท้ายโอ้โหปิดเสมอเพื่อนๆน่ากลัวนะผมไม่เล่นละนะครับคู่นี้นะค่อนข้างสวยเลยเพื่อนๆอีกสามวิสุดท้ายเราน่าจะชนะนะครับและหนึ่งวิสุดท้ายสวยงามครับ โอ้โห ต้องชนะไม้หนึ่งเท่านั้นนะออเดอร์นี้ถ้าแพ้นะคือ game over เลยอีกยี่สิบวินาทีสุดท้ายโอ้โหไม้นี้คือชี้ชะตากรรมเราเลยนะครับผมไม่เคยเทรดเยอะเท่านี้มาก่อนเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าตามแผนนะครับยังอยู่ใต้เส้นน้ำเงินผมกดลงเลยขอให้ชนะไม้หนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับ กลับลงมาแล้วครับตอนห้าวิสุดท้ายเพื่อนๆและหนึ่งวิสุดท้าย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีครับจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สามารถเอาไปทดลองเทรดก่อนได้เลยครับที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับสวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่องเติร์กไลฟ์เทรดผมเติร์กนะครับทุกคนมีเพื่อนๆเราหลายคนเลยครับคอมเมนต์กันว่าอยากให้ผมลองปั้นพอร์ตฉบับคนทุนน้อยให้ดูหน่อยวันนี้ผมจัดให้ครับโดยจะใช้ทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทและสร้างความท้าทายให้กับตัวเองหน่อยครับผมจะทำกำไรให้ได้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ปั้นพอร์ตให้กลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมก็จะใช้เทคนิคที่เรียบง่ายเหมือนเดิมที่มือใหม่เนี่ยก็สามารถเทรดตามได้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคง่ายๆแบบนี้กับทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะทำกำไรได้ไหมไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้มือใหม่เข้าใจก่อนนะครับว่าเรามีหลักการเทรดทำกำไรในตลาดกันยังไงนะครับสี่ขั้นตอนง่ายๆครับสำหรับการเริ่มต้นเทรดทำกำไรในตลาด Binary Option ก่อนอื่นครับเปลี่ยนประเภทกราฟเป็นในรูปแบบแท่งเทียนก่อนให้เพื่อนไปที่คำว่าประเภทกราฟตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นในรูปแบบของแท่งเทียนตรงช่วงเวลาแท่งเทียนนี้ครับเลือกเป็นในช่วงเวลาของหนึ่งนาทีครับเพราะว่าในคลิปนี้เราจะเทรดกันในรูปแบบของหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับขั้นตอนที่หนึ่งครับเลือกคู่เงินก่อนครับไปที่สัญลักษณ์รูปบวกที่เขียนว่าเปิดสินทรัพย์ใหม่ได้เลยครับเสร็จแล้วให้ไปที่หัวข้อ Option ครับแล้วก็ไปที่คำว่าดิจิตอลได้เลยครับซึ่งเราจะเทรดกันในหัวข้อดิจิตอลครับเพราะว่าเราจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรเยอะที่สุดเลยครับแล้วก็จะมีให้เราเทรดในรูปแบบของหนึ่งนาทีด้วยครับเลือกคู่เงินเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วครับเป็นคู่ อี เจ นะครับขั้นตอนที่สองครับให้เราใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเทรดตรงนี้ได้เลยครับซึ่งขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบ บาทแต่ว่าในที่นี้เราใช้พอร์ตทดลองนะครับผมจะใส่เป็นสามสิบ ดอลลาร์ให้เพื่อนๆดูก่อนส่วนขั้นตอนที่สามครับตั้งเวลาเป็น หนึ่ง เอ็ม หรือหนึ่งนาทีครับขั้นตอนที่สี่หาจังหวะกดขึ้นหรือกดลงได้เลยครับในตัวอย่างนี้สมมุติเราคาดการณ์ว่าแท่งต่อไปมันจะลงใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆรอในจังหวะที่มันจะเปลี่ยนเป็นแท่งถัดไปครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตเวลาตรงนี้ครับหน้าที่ของเราคือให้เรารอกดตอนเป็นเลขสามสิบเอ็ดครับเพราะมันจะเหลือหนึ่งวิสุดท้ายพอดีครับตอนนี้เหลืออีกห้าวิครับอีกสี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ผมกดลงเลยนะครับ ตอนเหลือ หนึ่ง วิสุดท้ายนะครับ ถ้าตอนมันหมดเวลาครับ แท่งเทียนสามารถจบอยู่ใต้เส้นสีแดงที่เรากดลงไปได้ครับ ก็จะทำให้เราชนะในออเดอร์นี้ครับ แต่ถ้าเกิดตอนหมดเวลาครับ แท่งเทียนมันปิดอยู่เหนือเส้นสีแดงนะครับ เราก็จะเสีย สามสิบ ดอลลาร์ตามจำนวนเงินที่เราใส่ลงไปเลยครับ มันก็จะนับเวลาถอยหลังอยู่ด้านบนตรงนี้ครับเพื่อนๆหนึ่งนาทีครับ ซึ่งตอนนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีครับ การเทรดในรูปแบบนี้ครับ เราจะรู้ผลแพ้ชนะภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ อีก สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ สวยงามเลยครับเพื่อนๆ ก็แบบนี้นะครับ แปลว่าเราชนะครับเพื่อนๆ ยี่สิบหกจุดสี่เก้า ดอลลาร์ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะสอนเพื่อนๆตั้งค่าเครื่องมือที่เราจะใช้ในการเทรดทำกำไรกันในวันนี้นะครับ ตัวแรกของเราครับคือ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองครับ ไปที่ตัวชี้วัดได้เลยครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่ายอดนิยมนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ ซึ่งผมจะเรียกสั้นๆว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เปลี่ยนค่าตรงนี้ครับ ช่องแรกเปลี่ยนเป็นเลขสี่ ช่องที่สองเปลี่ยนเป็นเลขเก้าครับ และช่องที่สามเปลี่ยนเป็นเลขสี่ ต้องบอกก่อนครับ ผมจะเปลี่ยนค่าดั้งเดิมของมันนิดนึงครับ เพราะว่าในวันนี้เราจะเทรดกันในระยะเวลาสั้นๆครับ หลักการเทรดทำกำไรด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ครับไม่มีอะไรมากเลยครับ เราจะหาจังหวะกดลงในจังหวะที่ เอ็ม เอ ซี ดี เส้นน้ำเงินมีการตัดเส้นสีส้มลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับ เป็นตัวบ่งบอกว่ากราฟมีแนวโน้มเป็นขาลงครับ ถ้าเราหาจังหวะกดลงเนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสชนะมากกว่า ส่วนในจังหวะขาขึ้นครับ จังหวะที่ เอ็ม เอ ซี ดี เส้นสีน้ำเงินมีการตัดเส้นสีส้มขึ้นมาอยู่ด้านบน เป็นตัวบ่งบอกว่ากราฟมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นครับ ให้เราหาจังหวะกดขึ้นก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เครื่องมือตัวเดียวยังไม่พอ ผมมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่จะมาช่วย confirm ให้เราเข้าออเดอร์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าตัวชี้วัดเหมือนเดิมได้เลยครับ ไปที่คำว่า moving average แล้วก็ไปที่คำว่าเส้นค่าเฉลี่ยได้เลย เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ครับเป็นเลข สิบสอง แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า เอส เอ็ม เอ เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ เสร็จแล้วเลือกสีตามใจชอบได้เลยครับ ส่วนตัวผมจะใช้สีเขียวนะครับ แล้วก็กดเลือกใช้งานได้เลยครับ เส้นนี้จะมีชื่อว่าเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ จะมาใช้คู่กับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพื่อนๆสังเกตว่าแท่งเทียนแท่งนี้ครับ เป็นแท่งที่อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง แล้วครับ แล้วบวกกับว่าเป็นแท่งที่ เอ็ม เอ ซี ดี มีการตัดลงมาพอดีครับ แท่งต่อไปให้เรากดลงได้เลยครับ แต่เราก็จะแพ้ในออเดอร์นี้นะครับ ซึ่งระบบเทรดในวันนี้เราจะมีการทบไม้แค่สองไม้นะครับ ซึ่งในจังหวะนี้เนี่ยพอเราทบในไม้ที่สองก็ทำให้เราครับมาชนะในไม้ที่สองตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ในจังหวะนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะมันตัดขึ้นตรงนี้แล้วครับเพื่อนๆ จริงๆเราจะต้องกดขึ้นที่แท่งนี้ครับ แต่ว่ามันยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง ออเดอร์นี้เราก็จะไม่เล่นกันนะครับ ในจังหวะนี้ครับ เอ็ม เอ ซี ดี มีการตัดขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็แท่งเทียนทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง ขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้แท่งต่อไปเรากดขึ้นมาได้เลยครับ ก็จะทำให้เราชนะในไม้ที่หนึ่งเลยนะครับในออเดอร์นี้นะ จุดที่เพื่อนๆจะต้องระวังนะครับ ระวังในจุดที่ เอ็ม เอ ซี ดี มีการตัดลงตัดขึ้นแบบนี้ครับ เป็นตัวบ่งบอกว่ากราฟเนี่ยยังเลือกทิศทางไม่ถูกครับ ผมจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆเทรดในจังหวะที่กราฟเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจังหวะแบบเนี้ยเห็นไหมครับว่าเราก็จะมีโอกาสชนะในไม้ที่หนึ่งเลยครับเพื่อนๆ แท่งเทียนทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง ลงมาแล้วครับ บวกกับว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดลงมาแล้วด้วยครับเพื่อนๆ แท่งต่อไปเรากดลงเนี่ยก็ทำให้เราชนะไม้หนึ่งอีกแล้วนะครับ เทคนิคนี้ค่อนข้างแม่นยำมากๆเลยครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังไปเจอในจังหวะที่กราฟมันหลอกเรา หรือจังหวะที่กราฟมัน sideway แบบนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ตอนนี้ผมก็มีกลุ่มเรียนฟรีที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานแจกให้เพื่อนๆได้เรียนฟรีก่อนครับ แล้วก็มีไลฟ์เทรดสดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ และสำหรับมือใหม่ที่เป็นสมาชิก แปด เอ็กซ์ Trade เพียงแค่เพื่อนๆมีเงินในพอร์ต หนึ่ง พันห้าร้อย บาท ก็สามารถขอรับสิทธิ์ใช้งานสัญญาณ หนึ่ง นาที ที่ผมเคยรีวิวในคลิปก่อนๆไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือสแกน คิว อาร์ บนหน้าจอได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันในกลุ่มนะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราไปเทรดจริงกันเลยครับเพื่อนๆในวันนี้ครับผมจะ challenge ตัวเองด้วยการปั้นพอร์ต หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครับด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปสู่เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหมนะครับจังหวะนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปก่อนละกันนะครับที่ห้าร้อยบาทนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวกดลงในออเดอร์นี้เลยครับเพราะผมเห็นว่ากราฟเข้าเงื่อนไขเราแล้วครับแท่งเทียนอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สิบสองนะครับบวกกับว่า แมค ดี มีการตัดลงมาแล้วนะแล้วก็ทำลายแนวรับตรงนี้ด้วยหนึ่งที่สุดท้ายผมกดลงเลยครับขอให้เราชนะในไม้ที่หนึ่งเลยแล้วกันนะต้องบอกตามตรงนะครับว่าการปั้นพอร์ต หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้โตสิบเท่าภายในหนึ่งวันเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความเสี่ยงที่สูงมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหมอีกสิบวินาทีสุดท้ายครับสวยงามเลยครับเข้าตามเทคนิคสวยๆเลยนะเพื่อนๆสาม สอง หนึ่งสวยงามครับ มาแล้วครับไม้ที่หนึ่งแบบชิลๆนะทุกคนที่ยังชิลอยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม้เนี่ยมันแพ้ผมก็เตรียมตัวที่จะทบเป็นไม้ที่สองนะเพราะว่าผมเหลือเงินเอาไว้ หนึ่งพัน บาทตอนแรกเพื่อที่เราจะได้มีพอทบในไม้ที่สองครับในช่วงแรกผมจะขอแบ่งเงินกันพลาดแล้วกันนะทุกคนให้เราพอทบประมาณสองไม้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองจับเวลาด้วยนะครับตอนนี้ผมเริ่มเทรดตอนสี่ทุ่มแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะปั้นพอร์ตไปตามเป้าหมายของผมเนี่ยจะเสร็จกี่โมงนะครับโอ้ได้ราคาไม่ดีทุกคนจังหวะนี้ผมเห็นว่าแท่งเทียนเป็นแท่งเขียวครับถูกดันขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะแต่ก็แอบติดแนวต้านอยู่ด้านบนด้วยครับผมขอทบอีกไม้หนึ่งแล้วกันตรงนี้นะ all in เลยแล้วกันครับเพื่อนๆผมมองว่าน่าจะขึ้นไปไหวนะครับมาลุ้นกันครับว่าจะรอดไหมนะ โอ้โหปิดจบแพ้เพื่อนๆขาดทุนไปหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะเพื่อนๆ อีเจผมไปเลยนะครับอย่างน้อยยังมีโอกาสสองครั้งครับถ้าเกิดว่าเราแพ้นะแต่ขอให้มันชนะในไม้ที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับเพราะจังหวะนี้ผมเห็นว่ามี volume แท่งเทียนสีเขียวดันขึ้นมาเป็นแท่งใหญ่แล้วครับแล้วก็ยังอยู่ไกลอีกแนวต้านนะครับยังมีระยะให้กราฟวิ่งขึ้นนะแล้วก็ตอนนี้กราฟเข้าเงื่อนไขเราเลยครับ แมค ดี ตัดขึ้นบวกกับแท่งเทียนยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สิบสองนะครับมีแนวโน้มที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปต่อได้นะอีกสามวิทำได้ไหมไหวไหมครับอีกหนึ่งวิสุดท้ายโอ้โหสวยงามครับ มาแล้วครับด้วยความที่มันเริ่มใกล้แนวต้านแล้วครับตรงบริเวณแนวต้านเนี่ยมันก็มักจะมีแรงขายที่จะส่งลงมาได้นะครับเพื่อนๆเลยทำให้กราฟเนี่ยอาจจะขึ้นไปไม่ไหวครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิ่งได้ราคาดีอ่ะก็จะเพิ่มโอกาสในการชนะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ตรงเนี้ยก็ถือว่ามีความโชคดีด้วยครับที่แรงซื้อมีมากกว่านะและดันกราฟขึ้นไปอยู่เหนือเส้นราคาที่เรากดเข้าไปได้นะครับไปกันต่อครับโอเค ยู แคด ผมว่าเล่นได้อ่ะผมเข้าเลยนะอีกสิบวินาทีสุดท้ายตอนนี้แท่งเทียนก็เข้าเงื่อนไขของเราอยู่ด้านบน อี เอ็ม เอ สิบสอง แมค ดี ยังตัดขึ้นอยู่ครับก็เลยมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างสวยเลยเพื่อนๆอีกสามวิสุดท้ายเราน่าจะชนะนะครับและหนึ่งวิสุดท้ายสวยงามครับ โอ้โห ตอนนี้พอร์ตของผมเนี่ยบวกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทตอนนี้กำไรบวกอยู่ที่ สามพันเก้าสิบแปด บาทครับเพื่อนๆคือเราใช้เวลาเมื่อสักครู่นี้นะไม่ถึงสิบนาทีนะครับทำกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เอ ยู ก็สวยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ follow ต่อเลยแล้วกันนะที่ผมเข้าไม้ละห้าร้อยบาทเพราะว่าเราจะมีเวลาซื้อนะสามสิบวินาทีแรกนะครับผมกะว่ารอมันย่อขึ้นมาถ้าได้ราคาดีกว่าเดิมเนี่ยผมก็จะเข้าเพิ่มนะครับอุ้ยเพื่อนๆไม่รอดเดี๋ยวผมเตรียมตัวทบไม้ก่อนนะจะพยายามทำตามระบบเทรดแล้วกันนะถ้าไม้สองไม่รอดเนี่ยผมก็ยอมแพ้นะครับตอนนี้ผมก็เหมือนเดิมแท่งเทียนอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง แต่ผมเห็นว่าจริงๆอ่ะ แม็กดี มันก็กำลังจะตัดขึ้นนะตรงนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันแต่ผมมองว่ามันมีการทำลายแนวรับฝั่งซ้ายมือตรงนี้แล้วครับก็เลยคิดว่ามีโอกาสที่กราฟจะวิ่งลงไปต่อได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็มีเรื่องของแนวรับแนวต้านเข้ามาร่วมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆดูแนวรับแนวต้านเป็นเนี่ยจะช่วยทำให้เราเพิ่มโอกาสในการทำกำไรมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆส่วนใครที่ยังตีแนวรับแนวต้านไม่เป็นสามารถขอรับสคริปต์แนวรับแนวต้านได้ฟรีนะครับตอนนี้นะอีกห้าวินาทีสุดท้ายน่าจะชนะนะเพราะว่า แม็กดี เหมือนจะตัดขึ้นแต่ก็ตอนนี้ตัดลงแบบชัดเจนแล้วสวยงามครับเก็บกำไรกันไปกี่ไม้แล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ครับใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับบวกกำไรมา สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทครับ อี ยู ก็ลงได้นะครับถ้าแท่งเทียนแท่งนี้นะมันสามารถปิดเป็นสีเขียวและอยู่ใต้เส้นน้ำเงินตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดลงต่อนะแต่ก็มีเส้นขีดด้านล่างแต่ผมมองว่าไหวอยู่นะครับเพื่อนๆผมจะขอเล่นเป็นไม้ละ หนึ่งพัน บาทเลยแล้วกันนะ โอเคเข้าตามแผนนะครับยังอยู่ใต้เส้นน้ำเงินผมกดลงเลยขอให้ชนะไม้หนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับ และหนึ่งวิสุดท้ายสวยงามครับทำกำไรกันอย่างเร็วเลยนะเพื่อนๆไปกันต่อแบบไวๆเลยนะโอเคผมเข้าเลยนะครับจังหวะนี้ อี จี ถ้าลงมาแตะเส้นน้ำเงินเนี่ยผมจะเข้าอีกไม้นึงด้วยมองว่าน่าจะขึ้นไปได้อยู่นะยังไงดีครับไหวไหมครับก็ถ้าเกิดว่าไม้นี้ปิดแดงและยังอยู่เหนือเส้นน้ำเงินมันจะเหมือนออเดอร์เมื่อกี้เลยครับแต่แค่เปลี่ยนเป็นจังหวะกดขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้กราฟก็เข้าเงื่อนไขเราเหมือนเดิมเลยนะโหเสียดายครับโดนไป สองพัน นะครับดันไปจังหวะที่ผมมั่นใจนะแต่ดันไม่รอดนะเพื่อนๆไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่นะเดี๋ยวไม้ต่อไปผมน่าจะต้อง all in เลยนะครับเพื่อนๆ จี ยู ถ้าทำลายแนวต้านตรงนี้ได้นะผมจะกดขึ้นต่อนะครับขอซอยเป็นสองไม้แล้วกันนะ ไปต่อไหมถ้าเป็นแท่งแดงผมกดเข้าอีกแท่งหนึ่งต้องชนะไม้หนึ่งเท่านั้นนะออเดอร์นี้ถ้าแพ้นะคือ game over เลยยังไงดีครับอีกยี่สิบวินาทีสุดท้ายโอ้โหไม้นี้คือชี้ชะตากรรมเราเลยนะครับสาม สอง หนึ่งโอเคสวยงามครับ พอร์ตเรากลับมาแล้วครับ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับเพื่อนๆผมต้องบอกไว้ก่อนนะคลิปก่อนๆของผมผมไม่เคยเทรดเยอะเท่านี้มาก่อนเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะปั้นพอร์ตจากเงินน้อยไปเงินมากครับเป็นการ challenge ตัวเองด้วยครับซึ่งจริงๆผมก็จะบอกเพื่อนๆทุกคลิปเลยว่ายิ่งเราเทรดเยอะครับแปลว่าเราเนี่ยเอาตัวเองมาเสี่ยงเยอะเท่านั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วการทำกำไรในตลาดเนี่ยเพื่อนๆแค่เก็บวันละ สามถึงห้า ไม้เนี่ยเราก็ทำกำไรกันหลักพันได้แล้วนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะเหมือนผมนะครับโอเคผมมองว่าจังหวะนี้กดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะรอกดขึ้นเลยเพิ่มเป็นเล่นไม้ละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ volume มาแบบนี้ดีเลยครับเพื่อนๆตอนนี้กราฟเข้าเงื่อนไขเราแล้วนะอยู่ด้านบนเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง ครับ แม็กดี ตัดขึ้นแล้วด้วยผมจะชอบเล่นในจังหวะที่มันเพิ่งตัดขึ้นใหม่ๆเพราะว่ามันจะมีแรงซื้อค่อนข้างเยอะครับได้ราคาดีด้วยครับโอเคดันขึ้นมาด้วยถ้าลงมาอีกผมกดอีกได้ราคาไม่ดีไหมสองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมจะไม่เล่นคู่นี้แล้วนะเพื่อนๆค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะหนึ่งวิสุดท้ายโอ้โห ปิดเสมอครับเพื่อนๆ น่ากลัวนะ ผมไม่เล่นละนะครับคู่นี้นะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมจำได้ว่าเราก็เจอลักษณะกราฟแบบนี้เลยนะ แต่เราโชคดีที่เราชนะมาได้ แต่ไม้นี้โชคไม่เข้าข้างเราครับ กลับมาเริ่มใหม่อีกแล้วนะ ผมจะเสริมเป็นโบนัสให้แล้วกันนะครับ แนะนำว่าเราควรที่จะต้องเล่นคู่เงินนะครับที่เราเทรดเป็นประจำนะ เพราะว่าพฤติกรรมของกราฟเนี่ยมันจะคล้ายๆเดิมครับ แต่จริงๆคู่เมื่อกี้ผมไม่เคยเทรดมาก่อนนะครับ แต่แค่ว่าลองดูเฉยๆ เห็นว่าเมื่อกี้เทรดแล้วชนะมาได้นะครับ แต่ว่าพฤติกรรมกราฟมันน่ากลัวมากในช่วงเวลานี้นะ เพราะนั้นเราก็แค่ไม่ต้องเทรดคู่นั้น ผมจะเทรดเฉพาะคู่ที่ผมเทรดบ่อยๆแล้วกันนะ จังหวะนี้ขออนุญาต all in เลยแล้วกันนะครับ คู่นี้ก็สวยนะ เอ ยู แต่เงินเราเหลือเท่านี้แล้วครับ ผมก็เข้าไปไม้หนึ่งนะ แล้วก็ได้ราคาดีนะครับ แต่ถ้า อี เจ ชนะเนี่ย ผมอาจจะมาทบไม่ครับ เอ ยู น่าจะไม่รอดนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ เอ ยู นะ เสียดายครับ ผมรีบไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร แต่คู่ อี เจ ครับ ขึ้นสวยเลยเพื่อนๆ โอเคนะครับ เอ ยู ปล่อยไปครับซึ่งในจังหวะเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจแล้วกราฟนะครับมีการทำแนวโน้มเหมือนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเพราะผมสังเกตว่าจังหวะที่แท่งเทียนมีการตัดเส้น อี เอ็ม เอ สิบสองเนี่ยมันมักจะมีแรงส่งขึ้นไปนะครับถ้าบวกกับว่า แมค ดีก็ตัดขึ้นด้วยเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะเข้าในจังหวะนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลด speed ลงหน่อยดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นไม้ที่หนักขึ้นแต่เพิ่มความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับผมน่าจะขึ้นไปได้นะครับจังหวะนี้ อี ยู กลัวติดแนวต้านเหมือนกันนะครับไหวไหมครับโอเคครับสวยงามครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะเล่นแต่ท่าเดิมๆนะเพื่อนๆทำให้เพื่อนเห็นว่ามันสามารถทำกำไรได้ครับแต่เราก็จะต้องใจเย็นๆรอให้กราฟมันเข้าเทคนิคของเราจังหวะนี้ผมมองว่าน่าจะขึ้นไปได้นะผมใส่ไปเลยครับสี่ไม้ครับ โอ้โหสวยงามครับค่อนข้างอันตรายมากเลยเพราะผมใส่ไปหมด max เลยนะครับถ้าเกิดว่าผมแพ้ game over ได้เลยนะครับเพื่อนๆไปกันต่อครับโอเคจังหวะนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงได้นะครับเหมือนกราฟจะขึ้นไปไม่ไหวนะผมก็เลยตัดสินใจเข้าออเดอร์เพิ่มครับเพื่อนๆมารอลุ้นกันครับเพื่อนๆอีกสามวินาทีสุดท้ายอีกหนึ่งวิสุดท้ายสวยงามครับโอ้โห หนึ่งวิสุดท้ายครับเราพลิกกลับมาชนะได้ครับตอนนี้ทำให้พอร์ตขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทครับเพื่อนๆจังหวะนี้สวยนะกราฟอยู่ด้านบน อี เอ็ม เอ สิบสอง ครับแนวโน้มยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ครับเพื่อนๆบวกกับว่า แมค ดีก็ตัดขึ้นแล้วด้วยนะแต่ถ้าขึ้นไปสูงเนี่ยมีโอกาสจะติดแนวต้านนะครับแต่ถ้าขึ้นไม่ถึงแนวต้านเนี่ยผมว่าเราน่าจะชนะในไม้นี้เลยนะโอเคครับผมกดขึ้นเลยครับมารอลุ้นกันครับ สวยงามครับสุดยอดครับเพื่อนๆตอนนี้กำไรเราครับขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ด บาทแล้วครับเพื่อนๆผมจะลองกดอีกสามร้อยบาทแล้วกันนะเพื่อนขอไม้เดียวเลยแล้วกันกดตรงนี้เลยมันเหลืออีกแค่สองร้อยบาทเองอะเพื่อนๆถ้าผมทำไม่ได้เนี่ยผมอาจจะนอนไม่หลับตรงนี้ถือว่าผมได้ราคาดีนะเป็นจังหวะที่กราฟวิ่งขึ้นมา retest ตรงเส้น grid พอดีครับแล้วก็มีโอกาสที่มันน่าจะลงไปต่อได้นะไหวไหมอีกสี่วิสุดท้ายเพื่อนๆชนะเหอะอีกสาม สอง หนึ่ง สวยงามครับ โอ้โหและทำกำไรได้ตามเป้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอย่างสวยงามเลยครับเพื่อนๆสุดยอดนะครับคลิปนี้ ผมขอปิดจบกำไรเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ เพราะในวันนี้ผมต้องบอกตามตรงว่าปกติแล้วผมไม่เคยเทรดเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการทำ challenge แล้วก็ทำลายขีดจำกัดของตัวเองไปในตัวด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะผมบอกตรงว่ายิ่งเราเทรดเยอะครับเราก็จะยิ่งเสี่ยงมากเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นผมขอปิดจบกำไรเอาไว้ที่ตามเป้าหมายนะครับ ผมเริ่มเทรดตอนสามทุ่มห้าสิบและตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบใช้เวลาไปทั้งสิ้น ห้าสิบ นาทีครับไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะ ผมปั้นพอร์ตจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาท กลายเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับกำไร สิบ เท่าครับเพื่อนๆ แล้วก็ใครที่ดูจนจบและชอบสไตล์การเทรดแบบนี้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ ผมฝากเพื่อนๆคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างว่าปั้นพอร์ตให้ผมรู้หน่อยนะครับ และถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะหาโอกาสมาทำ challenge ท้าทายตัวเองแบบนี้อีกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วกดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคหรือความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาแชร์ในครั้งต่อๆไปนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนครับบ๊ายบายครับ